สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลป๊อกนะครับที่นี่รถยนต์มือสองดีออโต้ยูสคาร์อุบลราชธานีนั่นเองนะครับวันนี้นะครับป๊อกจะมารีวิวรถน้องเข้าใหม่นางฟ้าป้ายแดงก็ว่าได้เป็นมือสองนะครับคันนี้นะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Lit นะครับคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเราไปชมกันเลยว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้างออปชั่นอะไรมาบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ
D Auto.
ครับผมวันนี้นะครับป๊อกมาพร้อมกับรถ Nissan เจ้า Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Lit นะครับเป็นคันนี้เลยครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเรามาชมกันว่าคันนี้ได้อะไรบ้างครับรถคันนี้นะครับเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับคันนี้นะครับได้ชุดแต่ง Mazximus รอบคันเลยนะครับไฟหน้าของเขานะครับเป็นไฟหน้าระบบ แอล อี ดี นะครับ Daytime นะครับตัวนี้กระจังหน้าของเขานะครับเป็น V shape นะครับแล้วก็มีโลโก้ Nissan นะครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อขนาด สิบห้า นะครับ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นยางใหม่ด้วยนะครับคันนี้นะครับพร้อมลายสติกเกอร์ของ Mazximus นะครับคันนี้บอกก่อนนะครับว่าเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ Turbo Lit นะครับหนึ่งร้อยแรงม้านั่นเองนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับจะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นตัว E นะครับ อี แอล แล้วก็ตัว V แล้วก็ วี แอล นะครับแล้วก็จะเป็น Sport Tech นะครับไฟเลี้ยวของเขาอยู่ไม่ได้อยู่ที่แก้มนะครับถ้าเป็นตัว E จะอยู่ที่แก้มนะครับแต่ถ้าเป็นตัว V ก็จะอยู่ที่กระจกครับแล้วก็จะเพิ่มกล้องนะครับตัวนี้เป็นกล้องเป็นกล้องรอบคันเลยนะครับที่เปิดประตูของเขานะครับเป็นสีเดียวกันนะครับกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็เป็น Smart Keyless นะครับตัวนี้ครับดูจากด้านหน้ามาแล้วด้านข้างก็ดูมาแล้วมาดูด้านท้ายนะครับด้านท้ายของเขานะครับคันนี้นะครับมีไฟดวงที่สามนะครับแล้วก็ระบบไล่ฝ้านะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายของ Almera ตัวนี้นะครับก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วถัดมาก็เป็นสปอยเลอร์นะครับตัวนี้สปอยเลอร์จากชุดแต่ง Mazximus เลยครับเป็นทั้งชุดเลยคันนี้นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับกล้องกล้องมองหลังจะซ่อนอยู่ข้างล่างนี้นะครับพร้อมโลโก้ Nissan นะครับทีนี้เราดูจากด้านนอกแล้วเราไปดูออปชั่นด้านในกันครับนี้ไปเลยครับ ครับตอนนี้ป๊อกเข้ามาอยู่ในตัวรถแล้วนะครับเรามาชมฟังก์ชันของรุ่นนี้กันดีกว่านะครับฟังก์ชันของเขานะครับพวงมาลัยมีปุ่มวางสายปุ่มรับสายนะครับอาจจะอยู่ฝั่งขวานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันสำหรับปรับหน้าจอ แล้วก็หน้าจอนะครับหน้าจอของเขานะครับคันนี้เป็นขนาด แปด นิ้วนะครับ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ถ้าจะเปิดดูกล้องนะครับ กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็แสดงให้เห็นรอบคันเลยนะครับ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ระบบสัมผัสนะครับ ก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Bluetooth ยู เอส บี แล้วก็ช่อง เอ ยู เอส แล้วก็รองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ แอร์ของเขานะครับ ก็จะเป็น Air Auto ครับ ตัวนี้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นช่อง Power Outlet นะครับ แล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกียร์ของเขานะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มอ่าสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับ และถัดมานะครับเบาะของเขานะครับ เบาะเป็น two-tone นะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะ two-tone จากโรงงานเลยนะครับอ่าแอร์แบ็กมีทั้งหมดนะครับ หก จุด คอนโซลด้านหน้าของเขานะครับ เป็นลายตะเข็บนะครับ ตะเข็บคู่นะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะครับ ที่วางแขนนะครับอ่าที่วางแขนก็เป็นหนังแล้วนะครับ ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารกันไปเลยครับ ครับด้านหลังนะครับก็เป็นเบาะ two-tone อ่าจากโรงงานเหมือนกันนะครับ เป็นลาย two-tone นั่นเองนะครับ เบาะตรงนี้นะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี โทรศัพท์สามารถเพิ่มเข้ามาได้อีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านบนของเขานะครับ จากการใช้งานร่องรอยของเจ้าของเดิมไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ เราไปดูด้านท้ายของคันนี้กันแล้วกันนะครับ สัมภาระว่าของเขาตอบโจทย์ไหมครับ ไปเลยครับ ครับผมเรามาด้านท้ายแล้วนะครับ ที่วางสัมภาระของเขาค่อนข้างกว้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตอบโจทย์อยู่นะครับ ตัวนี้สามารถบรรจุใส่ของได้นะครับอ่ะคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถปีใหม่ขึ้น ยางอะไหล่จะไม่มีนะครับ ลูกค้านะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นชุดปะยางแล้วก็ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ด้านท้ายของเขานะครับ ตัวนี้ก็เม็ดน็อตเม็ดอะไรเม็ดเดิมหมดเลยนะครับ จากเจ้าของเดิมนะครับ ไม่มีร่องรอยในการเฉี่ยวชนมานะครับ ตรงนี้นะครับ ดูได้เลยว่าครับเม็ดน็อตไม่ขยับนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นรถมือสองเนาะเราก็จะดูส่วนมากเราอยู่เม็ดน็อตแล้วก็ร่องน้ำเม็ดอาร์ตนะครับ ว่าโครงสร้าง body เดิมไหมนะครับ แล้วเราไปดูห้องเครื่องกันครับ ทีนี้ว่ารถคันนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมไหมมีชนมาไหมมีอุบัติเหตุมาไหมน้ำท่วมมาไหมนั่นเองนะครับทำไมรถไม่น้อยจังเลย แล้วจะปิดที่ราคาท้ายคลิปกันครับ ไปชมกันครับ ครับตอนนี้เปิดฝากระโปรงแล้วนะครับ เรามาดูขุมพลังคันนี้กันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบลิตรนะครับ หนึ่งร้อย แรงม้านะครับ อัตราการสิ้นเปลืองของเขานะครับ คันนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรนะครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องเดิมจากเจ้าของเดิมดูแล้วผมดูแล้วคันนี้นะครับเม็ดน็อตเม็ดอาร์ต body ด้านหน้าไม่มีการขยับเลยนะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดเลยนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับคันนี้อ่ะบอกก่อนเลยว่าทำไมของเราเช็คได้นะครับ ก็คือ ดีออโต้ยูสคาร์ของเรานั่นเองนะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันกับสยามนิสสันอุบลสาขาดอนกลางนะครับอ่าอยู่ติดกันเลยนะครับ โชว์รูมของเราตั้งติดกันเลยนะครับ ราคาป้ายแดงบอกก่อนครับ คันนี้อยู่ที่ หกแส นสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาป้ายแดง หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาท วันนี้นะครับมาอยู่ด้านหน้าลูกค้าแล้วนะครับสำหรับสาวก Almera นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ครับ บอกก่อนครับ ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ หนึ่ง ปีนะครับสำหรับอยู่ที่นี่นะครับ มาเลยเดี๋ยวผมจัดดอกเบี้ย ถ้าลูกค้าอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ จัดได้ถึง หนึ่ง ปีเลยนะครับ ถ้าไปออกป้ายแดงนะครับ บอกเลยว่าลูกค้าได้ดาว วางดาวแน่นอน ชุดแต่งไม่ได้แบบนี้นะครับ จะบอกก่อนอ่าถ้าเป็นป้ายแดงลูกค้าจะไม่ได้ชุดแต่งนะครับ จะได้เดิมๆอ่าไม่มีชุดแต่งเข้ามานั่นเองนะครับ ฝากไว้อีกครั้งแล้วกันนะครับ Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคลิปนี้ป๊อกก็ขอฝากลูกเพจนะครับ หรือว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ ให้กำลังใจกดไลค์กด Subscribe หน่อยครับ เบอร์โทรผมนะครับติดต่อที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า สอง สาม สาม สอง หก นะครับ หรือว่าหน้าเพจฝ่ายขายรถยนต์มือสองภาคอีสานนั่นเองนะครับ หรือว่าทัก inbox เข้ามาในเพจดีออโต้ยูสคาร์อุบลราชธานีรถยนต์มือสองนะครับสำหรับลูกค้าที่จะเดินทางมาดูรถนะครับมาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาเลยหรือว่า inbox เข้ามาในเพจบริษัทของเรานะครับ ศูนย์ของเราตั้งอยู่ก่อนถึงยูพาร์คติดกับสยามนิสสันอุบลราชธานีนะครับ สาขาดอนกลางนั่นเองนะครับแวะเข้ามาชมรถทดลองขับได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับป๊อกต้องขอตัวลาก่อน สวัสดีครับ
ดีออโต้